สิทธิประโยชน์ของอสมตามพรบใหม่ หรือพระราชบัญญัติใหม่ หรือกฎหมายของอสมอันใหม่ที่จะออกมานี้นะคะ จะกำหนดสิทธิ์ของอสมอยู่ 7 อย่างนะคะ เอาแบบสั้นๆมาเล่าให้ฟังพวกเราจะได้จำได้นะคะ ข้อที่ 1 ก็คือสามารถสวมใส่เครื่องแบบอสมได้ค่ะ ข้อที่ 2 ก็คืออสมจะได้รับสิทธิ์การรักษาพยาบาลตั้งแต่วันแรกเลยนะคะ ที่มีชื่อใน thaipsc.net ค่ะนั่นก็คือท่านเป็นอสมโดยสมบูรณ์สามารถเข้าห้องพิเศษฟรีได้นะคะ ส่วนค่ารักษาก็ฟรีเหมือนบัตรทองทั่วไปเลยนะคะ แต่ถ้าอสมคนนั้นมี สิทธิ์จ่ายตรงตามลูก หรือมีสิทธิ์องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นตามลูกก็ต้องไปใช้สิทธิ์ที่ รัฐจะได้เงินนะคะ นั่นก็คือใช้บัตรทองไม่ได้ค่ะ ใช้สิทธิ์อสมไม่ได้ค่ะ ก็ไปใช้สิทธิ์ตามลูกนะคะ ได้นอนห้องพิเศษเหมือนกันเลยค่ะ ข้อที่ 3 ก็คือมีการเบิกค่าใช้จ่ายได้นะคะ จะมีทั้งค่าป่วยการแล้วก็มีทั้งเบี้ยเลี้ยงนะคะ แต่ว่าโดยการปฏิบัติแล้วป้าปอไม่เคยได้เบิกเบี้ยเลี้ยงให้อสมเลยค่ะ เพราะว่าเวลาไปราชการเขาบอกว่าอสมไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลว่าอย่างนั้นนะคะ ที่ไหนทำได้ก็บอกด้วยนะคะ ข้อที่ 4 นะคะก็คือมีสิทธิ์ได้รับเงินค่าป่วยการค่ะ ข้อที่ 5 นะคะมีสิทธิ์ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ข้อที่ 6 มีสิทธิ์เข้าศึกษาต่อหรือการอบรมระยะยาวระยะสั้นได้หมดเลยนะคะ ข้อที่ 7 ค่ะ ได้รับสิทธิประโยชน์จากกองทุนต่างๆนะคะ ตอนนี้ก็จะมีกลุ่มฌาปนกิจนะคะ แต่ว่าต้องร่วมจ่ายค่ะ แล้วก็กองทุนมูลนิธิอสมก็ใช้สิทธิ์ได้นะคะ แล้วก็มูลนิธิอื่นๆ ที่เขาจะมาสนับสนุนเป็นวาระไปนะคะอสมก็มี 7 สิทธิ์ตามที่ว่ามานะคะ สรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ สิทธิ์อสม 7 อย่างจำง่ายๆนะคะ ข้อที่ 1 ก็คือมีความสามารถใส่เครื่องแบบอสมได้ ข้อที่ 2 มีสวัสดิการด้านรักษาพยาบาล ข้อที่ 3 สามารถเบิกค่าใช้จ่ายได้ ข้อที่ 4 มีสิทธิ์ได้รับเงินค่าป่วยการ ข้อที่ 5 มีสิทธิ์ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ข้อที่ 6 มีสิทธิ์ได้รับการศึกษาต่อและอบรม ข้อที่ 7 มีสิทธิ์ที่จะได้รับประโยชน์จากกองทุนต่างๆ ค่ะ